What I once was. I don't believe in love. Hey, hey. If I want something, I got it. Hey, hey. Oh, baby.
สวัสดีครับ หลังจากนะครับที่แฟนบอลนะครับของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ทราบว่าจะต้องเจอกับทีมลิเวอร์พูลนะครับที่ประเทศไทยนะครับซึ่งจะมีเตะที่สนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานนะครับในวันที่ 12 กรกฎาคม และเรามาฟังคอมเมนต์ชาวต่างชาติกันครับว่าเขามีความรู้สึกกันอย่างไร ก็อย่างชาวไนจีเรียท่านนี้นะครับได้มากล่าวไว้ว่า แม็กไวร์คือกองหลังที่ดีที่สุดในโลก ต่อไปครับ อย่าปล่อยให้กัปตันค้นพบความงามของประเทศไทย ก็ไม่นี้จากเมียนมานะครับ ต่อไปครับ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศของฉัน การรอคอยสิ้นสุดลงแล้ว ต่อไปครับ โดยมีชาวอังกฤษนะครับ มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ไม่น่าแปลกใจที่เรายังคงติดอยู่กับผู้จัดการทีมชั่วคราวคนนี้ การกำหนดเวลาในการทำเงินในการทัวร์นั้นมีความสำคัญมากกว่าผลงานในสนามเสียอีก ต่อไปครับ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ก่อนกลับควรแวะพัทยาที่ซึ่งผู้เล่นจะต้องมีความสุข เมนต่อไปครับ โดยมีชาวอินโดนะครับมากล่าวไว้ว่า มาเปลี่ยนตารางบินไปจาการ์ตาสักวัน จะได้เล่นที่จาการ์ตาอินเตอร์เนชั่นแนลสเตเดียมโอเคไหม เมนต่อไปครับ มีชาวกาหน้านะครับมาเมนไว้ว่า เรากำลังยุ่งอยู่กับการจัดตารางทัวร์แต่สโมสรอื่นๆก็จับตาดูการจบฤดูกาลด้วยถ้วยรางวัล สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ในตอนนี้คือการได้ผู้จัดการใหม่ที่ถูกต้องและแข่งขันได้พร้อมปรัชญาที่ถูกต้อง ทัวร์ไร้สาระนี้จะไม่ได้ผลลัพธ์ที่จำเป็นอย่างยิ่ง เมนต่อไปครับ โดยมีชาวอังกฤษนะครับมาเมนว่า ควรจะจัดการบ้านของตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะ ต่อไปครับ พูดตามตรงนะ ฉันไม่ตื่นเต้นเลยสำหรับทัวร์ pre-season เหล่านี้ อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงในสนามและห้องประชุมมากกว่า เมนนี้จากอังกฤษนะครับ เมนต่อไปเลยครับ ฉันหวังว่าคุณจะมากัมพูชาในสักวัน ต่อไปครับ โดยมีชาวกาน่านะครับ มาเมนว่าควรมีคุณสมบัติสำหรับแชมเปี้ยนลีกและหยุดโพสต์เรื่องไร้สาระ แม็กไวร์ก็ต้องไปเช่นกัน ถึงเวลาแล้วที่ยูไนเต็ดควรจริงจังกับสนามแข่งขัน และหยุดการเป็นสโมสรการค้าอย่างที่ฟานเกาได้กล่าวไว้ เมนนี้จากกาน่านะครับ เมนต่อไปครับ โดยมีชาวกาน่าอีกคนนะครับ มาเมนอีกว่า ฤดูกาลยังไม่จบ แต่คุณกำลังคิดเกี่ยวกับทัวร์ pre-season นี้นะ แล้วก็มีชาวกาน่ามาตอบกลับเมนนี้ว่า ฤดูกาลของคุณผ่านไปนานแล้ว แปลกใจที่คุณไม่รู้ และต่อไปนะครับ มีชาวเคนยามาเม้นว่า ป็อกบาไปทำอะไรอยู่ที่นั่น ต่อไปครับ ขอให้มีแมตช์แบบนี้ในกัมพูชาด้วยเถอะ ต่อไปครับ โดยมีชาวอุซเบกิสถานนะครับ มาเม้นว่า ขอให้โชคดีในการแข่งขัน เรายังคงเป็นปีศาจแดงตัวจริง ต่อไปครับ ได้โปรดมาพม่า เมื่อเราได้ประชาธิปไตย ต่อไปครับ คุณเป็นสโมสรการค้าอย่างแท้จริง แทนที่จะเน้นไปที่การทำท็อป 4 คุณกำลังวางแผนทัวร์ pre-season แล้ว มันคือทั้งหมดที่เกี่ยวกับเงินให้กับพวกคุณจากกาน่านะครับ เมนต่อไปครับ เมื่อไรที่จะมาอินโดนีเซีย แฟนแมนยูไนเต็ดหลายคนในอินโดนั้นมีมากมาย ได้โปรดมาที่ประเทศของฉัน ต่อไปครับ มีชาวอังกฤษนะครับ มาเมนว่าไม่มีโอกาสที่ทีมหรือผลงานจะดีขึ้น ในขณะที่เป้าหมายหลักของเราคือการขายเสื้อเคลเซอร์ออกไป เมนต่อไปครับ โดยมีชาวสหรัฐอเมริกานะครับ มาเมนว่า และเราจะเน้นไปที่การติดท็อป 4 ในพรีเมียร์ลีกมากกว่านี้ไหม ฤดูกาลนี้ได้รับความอับอายเป็นอย่างมาก ผู้สนับสนุนที่ภักดีของคุณนั้นอยู่เบื้องหลังของคุณตลอด เราสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่าจากทีมของเรา มาโฟกัสกันที่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ ไม่ใช่ทัวร์ที่จะมาถึง นี่คือสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ต้องมีความมุ่งมั่นและความรับผิดชอบมากกว่านี้นะ ต่อไปครับ โดยมีชาวมาเลเซียนะครับ มาเมียนว่า มาเมืองไทยต้องระวังตัวให้ดี เพราะไว้ใจใครไม่ได้เลย ต่อไปครับ ฉันไม่ตื่นเต้นอีกต่อไป เมื่อแมนยูไนเต็ดกำลังเล่น ฉันมีแต่ความวิตกกังวลเท่านั้น เมนต่อไปครับ มีชาวบราซิลนะครับ มาเมนว่า เราไม่อยากเล่นเกมระดับนานาชาติเหล่านี้ เราต้องการเล่นเกมระดับนานาชาติของแชมเปี้ยนลีกเท่านั้น ต่อไปครับ หวังว่าทีมจะมีทัวร์เวียดนาม เรารักทีมแมนยูมาก ก็เมนนี้จากเวียดนามนะครับ เมนต่อไปครับ มันจะดีกว่าไหม ถ้าคุณมีเกมกระชับมิตร pre-season ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ผมคิดว่านั่นคงไม่ทำเงินได้เพียงพอนะ เมนนี้จากอังกฤษนะครับ ต่อไปครับ โปรดมาที่พนมเปญ มีสนามกีฬาที่ดีสำหรับคุณ คือสนามกีฬามรดกเทโช รักแมนยูไนเต็ดจากกัมพูชา ต่อไปครับ โดยมีชาวอังกฤษนะครับ มาเมนว่ามันเป็นช่วง pre-season เกี่ยวกับการฟิตร่างกาย การเซ็นสัญญานักเตะใหม่ และการลองเล่นรูปแบบใหม่ๆ มันไม่เกี่ยวกับผลงานการแข่งขัน ฉันค่อนข้างมั่นใจว่าจะเอาชนะลิเวอร์พูลในนัดกระชับมิตรที่ไทยไม่ได้ ต่อไปครับ เราไม่ต้องการสิ่งนี้ สิ่งเดียวที่เราต้องการตอนนี้คือการเริ่มคว้าถ้วยรางวัลจากกาน่านะครับ เม้นต่อไปครับ มันคือช่วง pre-season การทำเงินเพื่อสร้างผลกำไรที่มากไปสำหรับตระกูลเกลเซอร์ เฉพาะพรีเมียร์ลีก แชมเปี้ยนลีก เอฟครับ ยูโรปาลีก และแม้แต่คาราบาวครับเท่านั้นที่มีความสำคัญต่อแฟนๆ ก็ไม่ได้จากประเทศอังกฤษนะครับ แล้วก็มีชาวซาอุดิอาระเบียครับมาตอบกลับเมนี้ว่ามันคือคำพูดจากแฟนพันธุ์แท้แมนยู ฉันเห็นด้วยอย่างยิ่ง เมนต่อไปครับ โดยมีชาวอังกฤษนะครับมาเม้นอีกนะครับ พวกคุณเข้าใจไหมว่าเกม pre-season มีไว้เพื่ออะไร บางทีเขาควรหากีฬาที่มีความรู้บ้างนะ ต่อไปครับ การดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่น่าตื่นเต้นอีกต่อไป มีแต่ความเจ็บปวด ความเครียด และความวิตกกังวล ก็เมนนี้นะครับมาจากมาลาวีนะครับ ต่อไปครับ โดยมีชาวเวียดนามนะครับ มาเมนว่าพระเจ้าช่วยแมนยูไนเต็ดเวียดลิเวอร์พูลที่กรุงเทพจากเวียดนาม ต่อไปครับ ไม่ควรเป็นทัวร์ พวกเขาควรอยู่ในสนามฝึกซ้อม เพื่อเรียนรู้การเล่นฟุตบอล และเรียนรู้วิธีการชนะการแข่งขัน ต่อไปครับ โดยมีชาวไนจีเรียนะครับ มาเมนว่า ฤดูกาลของคุณนั้นจบลง นั่นคือเหตุผลที่คุณเริ่มวางแผนสำหรับทัวร์รอบต่อไป มันน่าเสียดายจริงๆ และไปที่เมนสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โดยมีชาวอังกฤษท่านนี้นะครับ ได้มาแสดงความรู้สึกไว้ว่า คุณช่วยทำให้ผู้เล่นโฟกัสไปที่เกมการแข่งขันที่กำลังจะเกิดขึ้นมากกว่าที่เป็นขยะที่ไทยได้ไหม ครับนี่เป็นคอมเมนต์ครับแฟนบอลแมนยูนะครับที่มีความรู้สึกต่อข่าวนี้นะครับ ก็มีความรู้สึกกันอย่างไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ